มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมา
น้องมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มีบังตาอยู่เนี่ย
ผมบังตา
ไม่ใช่ไอ้นั่น
ผมหรือเธอบังตา
เอาคาบสายยางมาไว้พี่
อ๋อก็ไม่เหมือนทีแรกเมื่อกี้ก็ได้
มันก็จะคล้อง
ได้ได้ได้หลับตาเล่นยังได้เลย
โอเคได้
ขันเลยก่อน เหมือนเดิมสเลดขันด้วยสเลด
ตอนนี้ก็ไม่อ่าน
กล้อง speed
สเลดบวมขึ้นเนี่ย
เทปสอง สามกล้อง
ไป กล้อง speed and action
อ้าว เฮ้ยผู้หญิงว่ะ
ไอ้กบมึงทำไม เล่น บอกให้เล่นนั่นมันเบาๆไปเล่นกับน้องเขาเป็นผู้หญิงทำไม
เอามาอีกครั้งนี้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่